ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมมิตรรักทุกท่านนะครับวันนี้ผม มีแมวนะครับลูกแมวนะครับหลายตัวเลยนะครับ สี่ห้า ตัวนะครับเป็นแมวลายเสือดาวนะครับเป็นสายพันธุ์ผสมของแมวป่านะครับลายเสือดำนะครับวันนี้ผมจะมาแจกฟรีนะครับให้กับคนที่รักสัตว์นะครับและก็โดยเฉพาะแมวนะครับ คนที่ชอบเลี้ยงแมวนะครับก็ ติดต่อคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับเราแจกฟรีนะครับ โดยที่เหตุผลของเราก็คือเรา จะย้ายไปอยู่ต่างประเทศแล้วนะครับก็ หาคน รับเลี้ยงต่อนะครับรับไปดูแลต่อกันนะครับก็ใครที่รักแมวนะครับก็ รีบนะครับมีสิทธิ์ก่อนนะครับคนที่ ทักมาเอาก่อนนะครับมีจำนวนจำกัดนะครับเพราะเหตุผลคือเราไม่สามารถที่จะเอาลูกแมวตัวนี้ไป ได้นะครับลูกแมวครอกนี้นะครับเพราะเนื่องจากสาเหตุมีทั้งแม่แมวและลูกแมวเยอะนะครับเราการขนส่งการย้ายสัตว์นะครับเป็นสิ่งที่ยากลำบากนะครับยากลำบากนะครับแต่มีเงื่อนไขนะครับคนที่จะรับไปดูแลนะครับลูกแมวเหล่านี้นะครับก็ ตกลงกันนะครับ เอาไปหมดเลยนะครับจะไปแบ่งกันหรือยังไงก็ แล้วแต่ ท่านนะครับแต่ว่าก็ ต้อง เอาแม่แมวนะครับมันมีแม่แมวอยู่นะครับก็ต้องยกไปตั้ง แม่และลูกเลยนะครับ สำหรับคนที่อยากได้แมวไปเลี้ยงนะครับ ก็รีบทักมานะครับเราจะให้ไปหมดทั้งแม่แมวและลูกแมวนะครับติดต่อมาเลยนะครับใครที่อยากได้นะครับแจกฟรีครับแจกฟรีครับให้กับคนที่รักสัตว์และรับไปดูแลต่อนะครับรีบๆกันเลยนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ครับขอ อ่า ลาเพียงแค่นี้นะครับ ติดตามชมคลิปใหม่นะครับใครที่อยากได้แมวรีบทักมาครับผม